ก็
มูเตมอ
งานนี้มูเตมอนะคะ ก็เป็นงานที่เหมาะกับอุ้มมาก เพราะว่าอุ้มเองก็เดินสายมูอย่างเต็มตัวแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็หันมาทำธุรกิจเกี่ยวกับสายมูเต็มที่ใช่ค่ะ
อย่าง
เริ่มต้นที่อยากจะเข้าวัดแบบเต็มตัวอย่างนี้แล้วมาทำธุรกิจมันเกิดมาจากอะไรยังไง
จริงๆเกิดมาจากว่าตอนแรกอะอุ้มนับถือองค์พ่อพระพิฆเนศอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเราเป็นคนในวงการบันเทิงใช่ไหมเราก็ต้องนับถือพ่อพระพิฆเนศและที่บ้านอุ้มเองก็จะมีองค์รูปปั้นพระพิฆเนศซึ่งเราก็จะบูชาท่านอยู่แล้ว แต่ว่าพอมาตอนหลังเนี่ยเอาจริงๆน่าจะบอกเลยว่าได้เข้ามารู้จักกับองค์พระแม่ต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นพระแม่ลักษมี พระแม่ปัจจังกิราเทวี พระแม่อุมาเทวี พระแม่กาลีเนี่ยจากเรื่องความรัก
ไม่ได้
เอาจริงมาจากตอนที่มีปัญหาความรักในครั้งก่อนกับคุณพ่อของน้องอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
เราก็เหมือนหาที่พึ่งทางใจอ่ะนึกออกไหมว่าเราก็ทุกข์อะไรเงี้ยเราก็เหมือนมีโอกาสได้ไปวัดแขกอะค่ะ แล้วก็ไปกราบไหว้องค์พระแม่อุมา แล้วก็ไปบอกท่านถึงปัญหาที่มันเกิดขึ้นอยู่ณตอนนั้นอะไรเงี้ยว่าเรามีปัญหาอะไรในใจอยู่ตอนนี้เราก็เล่าให้ท่านฟังแล้วขอให้ท่านช่วยชี้ทางให้เราหน่อยว่าเราควรจะไปเป็นยังไงไปต่อหรือพอแค่นี้หรือว่าจะมีเหตุการณ์อะไรที่มันแบบทำให้เรารู้สึกว่าเราตัดสินใจได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พออุ้มตั้งจิตอธิษฐานแล้วคือมันก็ได้จริง ๆ ตามที่เรา เข้าถึงองค์พระแม่อะไรเงี้ยหลังจากนั้นก็คืออินกับพระแม่มาก ก็เลยเริ่มที่จะบูชา ก็ตอนนี้ที่บ้านก็คือถ้าใครดูไอจีก็จะเห็นอุ้มเป็นแบบเทวาลัยย่อมๆของเราอะไรเงี้ยค่ะอุ้มก็สวดมนต์ทุกวันไหว้ท่านทุกวันอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วมาเริ่มต้นจากธุรกิจยังไง
เริ่มต้นจากธุรกิจยังไงก็เหมือนกันเริ่มมาจากว่าพออุ้มเริ่มนับถือพระแม่ใช่ไหมคะก็รู้สึกว่าอุ้มอะอยากจะทำอะไรสักอย่างที่เป็นการเผยแผ่พระบารมีขององค์แม่กับองค์พ่อโดยที่เราสามารถทำแล้วมันทันสมัยได้ด้วย แล้วก็นำมาใช้เหมือนมีท่านติดตัวอยู่ตลอดเวลา บางคนอาจจะไม่สะดวกในเรื่องของการมีองค์เทพพกเป็นองค์แบบเป็นองค์แบบจริงจังอะไรเงี้ยฉะนั้นเราลองทำเป็นเรื่องของเครื่องประดับดูดีไหมอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเริ่มมาศึกษาดูว่าสัญลักษณ์ของพระแม่ลักษมีคือดอกบัว เพราะฉะนั้นเราก็ทำเป็นกำไลเป็นเวอร์ชันแรกก็จะเป็นดอกบัว ใช้สัญลักษณ์ของท่านมาทำ สัญลักษณ์ของแม่อุมาเทวีเป็นตรีศูลเราก็มาทำเป็นตุ้มหูอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มาจากความเชื่อความศรัทธาของเรา แล้วเราพอตอนที่เราทำขึ้นมาเนี่ยเราก็นำทุกชิ้นของเราเนี่ยไปทำพิธีผ่านการทำพิธีจากทางวัดแขกบ้างจากทางที่อาจารย์หลาย ๆ ท่านที่มาช่วยเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบ หันมาตั้งใจทำเรื่องนี้โดยเฉพาะ จนตอนนี้ก็มีน้ำหอม เป็นน้ำหอมในแบรนด์ของลักขณาเหมือนกัน ก็จะทำไว้ฉีดถวายองค์พ่อ ฉีดไว้ถวายองค์แม่ หรือว่าเราจะไปถวายท่านเสร็จปุ๊บเรามาฉีดตัวเองก็ได้ เพื่อเป็นการเสริมเสน่ห์เป็นการเรียกทรัพย์เรียกความปังอะไรอย่างนี้
อย่างในเรื่องงานก็ขอแล้วเรื่องความรักครั้งใหม่เราขอไหมหรือว่ามีแจ้งให้ท่านทราบยังไงบ้าง
นั่นแหละค่ะ ขอไอโชว์พระแม่ลักษมี
อันนี้ อันนี้คือพาไปเจอด้วยซ้ำใช่ไหม
ก็ ก็คือพอเราได้เข้าถึงองค์แม่แล้วใช่ไหมคะก็บอกท่านเลยว่าถ้าเกิดว่าเราจะมีความรักครั้งใหม่อ่ะขอให้เป็นความรักที่ดีต่อกันซื่อสัตย์ต่อกันแล้วก็เหมือนชักเหมือนให้เราเป็นคู่บุญคู่บารมีกันที่จะแบบได้เผยแผ่องค์บารมีของพ่อองค์แม่ต่อไปและขอให้เขาเป็นรักที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นรักที่จริงใจ ก็ตั้งจิตอธิษฐานไว้แบบนั้นแต่ตอนนั้นก็ยังไม่ได้มีใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนกระทั่งโอเคอุ้มก็ได้เจอกับคนที่คบปัจจุบัน แล้วก็เขาก็ไม่ได้รู้จักเรื่องราวของพระแม่เท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะก็พอดีวันนั้นก็ไปทานข้าวกันเดทแรกอะไรเงี้ยเริ่มจะไปไหว้พระแม่ลักษมีพอดีเพราะวันเกิดพระแม่ลักษมี ก็เลย พาขึ้นไปไหว้ด้วยแล้วก็บอกว่าบอกแม่คะ คนนี้ที่มาไหว้ด้วยเนี่ยค่ะเขาจีบหนูอยู่ <laughs> ตอนนั้นยังไม่ได้คบกันนะคะ
อ่าฮะ
ถ้าแม่ว่าคนนี้โอเคคนนี้ดีสามารถที่แบบคบกันได้ก็ให้เราสามารถรู้จักเรียนรู้กันต่อไปได้แต่ถ้าเกิดว่าพระแม่เห็นว่าไม่ดีพระแม่ตัดทันทีนะคะอยากให้หนูได้มีโอกาสจะต้องพูดคุยหรือเรียนรู้ทำความรู้จักกันหลังจากวันนั้นมาถึงวันนี้ก็ปีกว่าละ
ก็คือพาไปเช็คเลย
พาไปโทรพระแม่ลักษมีเลย
แล้วเป็นไงบ้างเขาเป็นไปตามที่เรา
ตามที่ขอไหม
ขอไว้
เป็น <laughs> ตามที่ขอเลยทุกคำเช็คตลกตัวเองมากเลย
ติ๊ก
ทำ list ไว้
ทุกคำอ่ะ
ถูกเหรอ
หรอ
ติ๊กถูกเหรอ
พอเรามีปัญหาเรื่องความรักเราเลิกลากันไปแล้วเราว่าเขียน
เออ
playlist เขียน list ไว้เลยอ่ะ1 2 3 4 5 7 8 9 10 12คือมีอะไรบ้างคือนิวบอกว่านิวเคยบอกเธอถ้าเธอมีแฟนใหม่เธอต้อง list นะว่าเธออยากได้อะไรเธอเขียนไว้แล้วก็ต้องให้ตามได้ตามที่ list นั้น
เออ
ถ้าไหนไม่ได้ก็ข้ามกากบาทแล้วก็ไม่ต้องไม่เอานะอะไรเงี้ยน้องสอนไว้นี่ก็จด list ไว้จนกระทั่งพอเรามาเจอคนคนนี้มันถูกทุกข้อเลย
กี่ข้อ โอ้กี่ข้อเขียนไว้ checklist กี่ข้อ
อยากเห็น
ประมาณ20ข้อ
ฮะ
โอ้โห
แล้วตก 20 ข้อเลยเหรอ
ไปหมดเลยเหรอ
ถูกหมดทุกข้อเลย เคยเอาเขาให้เขาดูด้วยก็ยังขำตัวเองเลยว่าตอนแรกลืมไปแล้วนะลืมไปแล้วว่าเคยจดไว้แล้วพอดีเปลี่ยนโทรศัพท์ก็มานั่งดูเฮ้ยอุ้ม list ไว้จริงๆนี่หว่ามันก็มานั่งคุยกับเขาเนี่ยพี่เป็นแบบทุกข้อเลย
อย่าง
แต่เช็ค
พอมัน20ข้อนี้เรามีเพิ่มเติมไหมพอครบไปหนึ่งครบ1 ปีอ่ะ
เพิ่มเติมไปเรื่อยๆค่ะ
ก็ยัง checklist ได้ถูกต่อไปเรื่อยๆเหรอคะ
ถูกต่อไปเรื่อยๆ
แสดงว่าเรามั่นใจ100%ว่าคนนี้มาจากที่เราขอกับแม่เลย
ถามว่ามาจากพระแม่ไหมก็เป็นความเชื่อของอุ้มอะค่ะอุ้มรู้สึกว่า ทุกครั้งที่มีปัญหาอะไรหรือว่าทุกครั้งที่เราขอพรอะไรไปกับองค์ท่านน่ะเหมือนองค์ท่านรับฟังแล้วก็เราก็ได้เป็นอย่างนั้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คือทั้งหมดทั้งมวลน่ะโอเคความเชื่อมาเป็นเรื่องของส่วนบุคคลถูกไหมคะแล้วก็เราต้องปฏิบัติถูกด้วย ตัวอุ้มเองอุ้มก็ ถวายของท่านแบบขนมผลไม้ดอกไม้ของหอมของดีให้ท่านอะไรเงี้ยชุดใหญ่เป็นกำยานเป็นอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็ไม่ได้แบบทุกวันเพราะว่าเราเองก็
คือชุดใหญ่เลย
ต้องดูเรื่องของงบประมาณด้วยอาทิตย์ละ1 ครั้งที่เราจะต้องมาเปลี่ยนดอกไม้ถวายอะไรให้ท่านอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ที่สำคัญคือเราต้องสวดมนต์ให้ท่านด้วยเหมือนว่าเราให้ส่งบุญให้กับท่านก่อนแล้วท่านถึงจะได้ยินแล้วก็ส่งบุญกลับมาให้เราอันนี้อุ้มเชื่อแบบนั้นนะคะแล้วอุ้มก็ได้ดีจริงๆจาก
เขาว่าเข้าใจในสิ่งที่เราทำใช่ไหมครับ
เข้าใจค่ะอีกอย่างหนึ่งเราก็ไม่ได้ทำผิดเราไม่ได้ทำบาปว่าเราไปผิดลูกผิดเมียคนอื่นเขาหรือว่าไปแย่งใครเขามาเราก็ดำเนินอยู่ในความถูกต้อง
เออ
แต่นี่ก็ขอพระแม่ที่แบบไม่เปิดหน้าด้วยใช่ไหมคะ
อย่างเรา checklist หรือว่ายังไงเพราะว่าเราไม่ยอมเปิด
หลายๆคนเขาแบบ
อ่า
คือ
อยู่ใน list ไหม
ไอ ถามว่า มันอยู่ใน list ไหมเอาจริงๆแล้วอุ้มก็คิดอยู่เหมือนกันว่า อุ้มเหนื่อยกับการเปิดเผยเรื่องของความรักแล้วก็40 ปีแล้วอ่ะเราอยู่วงการมานานเราก็ผ่านการมีครอบครัวมาแล้วผ่านการแต่งงานมาแล้วมีลูกแล้วหนึ่งคนเพราะฉะนั้นเนี่ยอุ้มก็รู้สึกว่าบางครั้งบางเรื่องถ้าเรามีอะไรที่มันเป็น privacy บ้างก็น่าจะดีเนาะอะไรที่มันเป็นเรื่องส่วนตัวบ้างโดยที่เราเคยเปิดมาตลอดแล้วเราไม่รอดสักคนเลยอะ นึกออกไหม มันก็เสียใจทุกครั้ง ถ้าครั้งนี้มันจะเป็นอะไรที่เรารู้จักกันในครอบครัวเราสังคมเขาสังคมเราเวลาไปเดินไหนรอบข้างนอกก็ไม่เคยปิดบังนะคะก็เดินจูงมือกันไปจตุจักรไปทุกที่ที่คนปกติทั่วไปทำแบบคนเป็นแฟนกันเพียงแต่ว่าอุ้มไม่ได้เอามาลงโซเชียลเยอะแยะมากมายเพราะว่าพี่เขาเองก็อายุห่างกับเราเยอะ10 กว่าปีเขาก็คนละสายงานกันเลยแล้วเขาก็ไม่ได้รู้จักวงการบันเทิงเราก็รู้สึกว่าเราให้ความเป็นส่วนตัวเขาเขาให้ความเป็นส่วนตัวเราแล้วเราก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันไม่ได้แบบ ไม่ได้มองว่าเป็นการปิดบังเพราะว่าอยากจะปิดบังว่าเขาเป็นใครอะไรเงี้ยไม่ได้คิดอย่างนั้นนะคะแค่รู้สึกว่าโอเคนะตอนเนี้ย อุ้มไม่ได้คิดแต่งงานใหม่ เข้าใจไหมคะคืออุ้มก็รู้สึกว่าเรามีลูกคนเดียวตอนนี้คือพอแล้วก็คือน้องดิสนีย์อุ้มไม่ได้อยากมี ลูกใหม่แต่ถามว่าถ้าวันหนึ่งมันจะมีครอบครัวใหม่อีกครั้งหนึ่งให้มันเป็นเรื่องของอนาคตแต่นะตอนนี้อุ้มรู้สึกว่าอุ้มสบายใจที่เราอยู่ในจุดนี้เขาเองเขาก็มีความสุขในจุดนี้แล้วคือครอบครัวเราครอบครัวเขารู้จักกันอุ้มก็ไปเจอพ่อแม่เขาญาติพี่น้องเขาเขาก็มาเจอครอบครัวอุ้มเพื่อนอุ้มสังคมอุ้มอุ้มเจอสังคมเขาอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มันลงตัวมากๆแล้วเราก็ไม่ต้องแคร์โซเชียลมากนักถูกไหมคะบางครั้งบางทีพอเรา ทุกอย่างมันมีสองแง่ พูดมากไปก็คนก็หมั่นไส้ ไม่พูดก็หาว่าอ้าวเป็นเมียน้อยปะเนี่ยปิดบังปะเนี่ยอะไรเงี้ย คือเพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าความเป็นจริงก็คือความเป็นจริงอะค่ะทุกวันนี้มันก็เราก็คบกันปีกว่าแล้วอะมันก็พิสูจน์อะไรได้หลายๆอย่างแล้ว
อย่างนี้เรา
อย่างพอเราไม่เปิดน่ะแต่เมื่อกี้ที่อุ้มพูดว่าเป็นเมียน้อยเราอยากจะบอกไงหรือว่ายังไงเพราะว่าเรามันไม่เปิดหน้าแฟนไม่บอกว่าแฟนเป็นใครพอคนมาเม้นอย่างเงี้ย
เอาจริงๆแล้วอุ้มว่าอุ้มห้ามความคิดคนไม่ได้ คนจะคิดจะพูดจะอะไรยังไงมันก็เราห้ามเขาไม่ได้หรอกมันก็เป็นสิ่งที่เขาจะคิดเพราะว่าอ้าวทำไมเธอไม่เปิดอะไรเงี้ยแต่แค่ อุ้มคิดว่าคนเราคบกันมา มันแย่นะคะถ้าเกิดว่าเราจะต้องไปโกหกปิดบังสถานะแล้วครอบครัวเราจะไม่รู้เรื่องหรือเขาจะต้องมาหลอกครอบครัวอุ้มต้องไปหลอกครอบครัวเขามันเป็นอะไรที่แบบ
อืม อืม อืม
เราเคยผ่านเหตุการณ์ที่มันเป็นเรื่องราวแบบนี้มาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ไม่ทำอยู่แล้วค่ะ
แสดงว่าเราก็เช็คมาดีแล้วแหละว่าคนนี้คลีนแน่นอน
เราก็ <laughs> ต้องเช็คอะค่ะ
แล้ว
จริงๆ
ใช่
มีโอกาสจะได้
เขาเข้าใจใช่ไหมกับการไม่เปิดหน้าไม่แต่งงานไม่มีลูกแล้วสาม
หรือเขาก็ชอบด้วย
โอ
สิ่งที่พี่อุ้มพูด
้ พี่เขา50 กว่าแล้วค่ะเขาก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องแบบ คือเราคิดกันด้วยความจริงใจเราคบกันด้วยโอเคเราถามว่าเรามีพูดคุยอนาคตร่วมกันไหมมันก็มีนะคะแต่เพียงแต่ว่าในเรื่องของครอบครัวเนี่ยมันเป็นเรื่องเซนซิทีฟนะคะก็เลยรู้สึกว่า มันให้มันเป็นไปดีกว่า
น้องดิสนีย์ล่ะ
มีโอกาสจะได้เห็นหน้าไหมฮะหรือว่าเราจะตั้งใจจะปิดมาตลอด
หรือมี plan
เดี๋ยวปีหน้าเลิกงามยามดีเปิด
เออมาครับผู้ชาย จริง
ไม่ได้มี plan นะไม่ได้มี plan เพราะว่าก็ไม่ได้ปิดทุกวันนี้ก็ไม่ได้ปิดเพียงแต่ว่าก็ไม่ได้แค่ไม่ลงใน
เออ
โซเชียล
IG โซเชียลของเราใช่ถ้าใครจะเห็นใครจะเจอก็คนนี้แหละค่ะ
อย่างวันนี้มาไหมคะ
วันนี้ไม่เห็นนะคะ
แป๊บนึงเขาต้องมากับเราสิเราจะมองงั้นดูเหมือนมา
ไม่มีนะคะ
อย่างนี้น้องดิสนีย์เข้าใจไหมคะหรือว่าเราอธิบายกับลูกยังไงอะไร
อธิบายเรื่องอะไรคะ
กับการเนี่ยรักครั้งใหม่ของเราอะไร
โอ้ดิสนีย์เข้าใจมากๆและดิสนีย์ก็เป็นเด็กที่ support แม่สุดสุดๆเลยแล้วเขาก็รู้ว่าคนนี้คือแฟน เขาก็พูดเลยว่าคนนี้คือแฟนหม่าม้าคนนี้คือแฟนหม่ามีนะป๊าป๊ากับหม่ามีเป็นแค่เพื่อนกัน ตอนนี้เขาก็รู้เข้าใจทุกอย่างแล้วเขาก็รู้ว่าอ๋อป๊าป๊ามีแฟนคนใหม่เป็นคนนี้นะหม่ามีมีแฟนคนใหม่คือคนนี้แล้วเขาก็ไม่เคยแบบทำให้เรารู้สึกว่าเขาแบบ เขามีปัญหาหรือว่าเขาเครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขาเป็นเด็กที่คอมโพมไมซ์แล้วก็ปรับตัวเข้าได้กับทุกๆคนอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เข้าใจโลกมากๆเขาก็จะพูดแบบโอ้ มาม่ากับป๊าป๊าเป็นเพื่อนกันแต่ก็ยังเป็นพ่อแม่ของดิดเนาะยังรักกันแบบดูแลดิดนะอะไรเงี้ยซึ่งตัวอุ้มเองอุ้มก็พี่บอลเขาก็ต้องยอมรับว่าเขาในเรื่องของลูกอะค่ะเขาก็ไม่ขาดตกบกพร่องคือเขาก็ดูแลลูกดีแล้วอย่างยามปิดเทอมอะเราก็จะให้เขาได้มีโอกาสอยู่กับลูกนี่ดิสนีย์ก็ไปอยู่เชียงใหม่กับพ่อเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถามจริงมีคนแซวไหมระหว่างพี่กับน้องว่าแข่งกันหวานนะเพราะว่าของน้องก็เสิร์ฟหวานทุกเทศกาลทุกวันสำคัญ
เออ
จริงๆเรามีแซวเขาบ้างไหมแซวคุณนิวบ้างไหม
ก็แซวแต่ว่าเราเห็นกันตลอดไงคะ
อ่าอ่า
แต่ว่าเราก็จะแบบเห็นกันจนชินแล้วว่าตัวเราเองสองคนจะไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าน้องอุ้มอาจจะชอบแซวอุ้มคู่รัก
เออ
magnet
อ๋อคุณตัวติดกันอ่ะ
ตัวติดกันตลอดเวลาอะไรเงี้ยนางก็จะแซวอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
แต่ของเราก็แซวแฟนน่ากลัวเหมือนกันนะ บอกแฟนผมไม่เล็กนะคะ
ว่า ไม่เล็กค่ะ
อะไรอ่ะ
ถึงอะไรคะ
หมายถึงอะไร
อะไรไม่เล็ก
แข
กลามก
นไม่เล็กแขนไม่เล็ก กลายเป็นว่าทุกวันนี้เขาต้องปั๊มกล้าม
ถ้าคิดเหมือนกันก็สบายใจ
ที่เหมือนกันก็สบายใจก็ที่มีความสุขอิ่มเอิบขนาดนี้ก็ไม่เล็กนะ
แผนปีใหม่นี้ยังไงคะ
ค่ะ
แผนปีใหม่นี้ยังไง
ปีใหม่ก็อยู่ที่กรุงเทพค่ะก็จะไปเขาน์ดาวน์ที่กรุงเทพกันค่ะแล้วก็ ช่วง หลังปีใหม่ถึงจะไปอังกฤษกัน
ครอบครัวเลย
สองคนค่ะ
เฮ้ยเป็นฮันนีมูน
ไม่คือจริงๆอ่ะ ต้องบอกว่าอุ้มเพิ่งได้มาใช้ชีวิตจริงๆก็คือตอนนี้นะคะตอนที่เรา ได้คบกับพี่เขาไงดีกว่าเพราะเหมือนกับว่าก่อนหน้านั้น7 ปีอ่ะอุ้มทิ้งทุกอย่างไปอยู่ที่เชียงใหม่ อยู่กับลูกมีแค่ครอบครัวอย่างเดียวแล้วก็ไม่ได้ไปเที่ยวไม่ได้ทำงานไม่ได้ใช้ชีวิตเลยเหมือนพอตอนนี้เรากลับมาอยู่ในจุดที่เรากลับมาทำงานกลับมาเดินสายธุรกิจอย่างล่าสุดเมื่อจัดงานอีคอมเมิร์ซไปก็ได้เป็นฐานะเป็นผู้จัดอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเราก็ชอบที่เรามีอีกหนึ่งบทบาทหนึ่งได้เป็น CEO ได้เป็นผู้บริหารอะไรเงี้ยเราก็โตมาได้ทำงานเกี่ยวกับธุรกิจที่เราชอบในเรื่องของสายมูได้เดินทางท่องเที่ยวก็เพราะว่าพี่เขาก็เป็นคนที่คอยให้คำปรึกษาแล้วก็ support เราด้วย
ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวย
ค่ะ